สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ซ่อมจักรเย็บผ้า Channel ครับผมแล้วก็สวัสดีทางแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับชื่อแฟนเพจ ซ่อมจักรเย็บผ้าสอนซ่อมจักรเย็บผ้าด้วยตนเองนะครับฝากพี่เพื่อนๆทาง YouTube ไปกดติดตามกด แชร์ให้ผมด้วยนะครับทางเฟซนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ มาดู ที่ FC ถามกันเข้ามานะครับว่า เย็บไปแล้วไอ้ตัวย้ำตัวนี้มันสั่นหรือว่าตัวนี้มันไม่ย้ำมันมีปัญหาอะไรสักอย่างนะวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมา หาวิธีแก้ไข ให้มัน หายแล้วก็ผมจะอธิบายหลายๆอย่างเกี่ยวกับตัวนี้นะครับมันมีหลายวิธีแก้มีหลาย กรณีด้วยนะครับเวลามันมีปัญหาเฉพาะตัวนี้ หนึ่งเลยจะมีฟันจะมีปัญหาถ้าเราตั้งฟันไม่ได้ไอ้ตัวนี้เย็บไปแล้วมันจะสั่น นะครับ
คันย้ำ
ตัวคันย้ำตัวนี้ ก่อนหนึ่งเลยเนี่ยผมจะพาเพื่อนๆมา ดูตัวนี้ เดี๋ยวตีนผีออกก่อน นี่ตัวนี้นะครับเพื่อนๆ ถ้าตั้งฟันเนี่ยถ้าเพื่อนๆตั้งฟัน มาด้านหน้าใกล้เราเกินไปเนี่ยอาจจะซนกับแป้นอะไร ถ้าไปฝั่งนู้นเกินไปก็จะซนเหมือนกันใช่ไหมครับถ้ามันซนแล้วถ้าฟันซนแป้นแล้วตัวนี้จะมีปัญหาทันทีเลยจะสั่นทันทีเลย
คันย้ำ
ตัวคันย้ำเนี่ยครับ ซึ่งวิธีแก้ไขก็คือตัวนี้ มาตั้งตัวนี้ใหม่ครับ ตัวโยกหน้าโยกหลังตัวนี้ ขันน็อตตัวนี้นะครับ เห็นไหมเพื่อนๆ ถ้าขันน็อตตัวนั้นแล้วตัวนี้มันจะขยับได้ ถ้ามันซนเนี่ย ถ้าฟันซนแบบนี้ ตัวคันย้ำมันจะสั่นเติร์ดๆนะครับ วิธีแก้ไขก็คือมาตั้งตัวนี้ อย่าให้มันซน อย่าให้มันซนฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับต้องตั้งให้อยู่ตรงกลาง ถ้าเราได้ตามนี้เราก็ล็อกไว้เลย
จับไว้ถ้าตรงกลางแล้วก็ล็อกเลยเนาะ
เดี๋ยวมาเอาจักรขึ้นมาก่อนมาดูว่ามันจะตรงไหมถ้ามันไม่ตรงเราก็ไปปรับตรงนั้นใหม่อีกที เวลาเรากดย้ำ มันไม่มีปัญหาเวลาเราเย็บไปแล้วก็สังเกตตัวนี้ด้วย เวลาเราหมุนหัวจักรใช่ไหมหมุนหัวจักรว่ามัน ถ้ามันหายแล้วแสดงว่าเป็นเพราะฟัน ตัวนี้ตัวคันย้ำตัวนี้
เวลาเราหมุนหัวจักรไปแล้วคันย้ำมันไม่สั่นอะเนาะ
แต่ มันไม่สั่นเนี่ย แสดงว่ามันหายเป็นเพราะฟันแต่ถ้าตั้งฟันเสร็จแล้วตัวนี้ยังมีปัญหาอยู่ หรือว่ากดไม่ลงแบบนี้หรือว่ามันยังสั่นอยู่ มันมีอีกหนึ่งวิธีแก้ไข ทีนี้เรามาดูตัวนี้ ให้เพื่อนๆมาดูตัวหนอน เขาเรียกว่า ไอ้ตัว หนอน คันย้ำหรือว่าตัวย้ำ
ไม่เห็นช่างเปิดไฟ
เดี๋ยว นี่ครับเพื่อนๆ มันจะมีอยู่สองเส้นตัวนี้ หนึ่งตัวข้างใน ข้างในนี่จะเป็นเส้นยาวเดี๋ยวผมจะเอาตัวข้างนอกออกมาให้เพื่อนดูก่อน จะได้เห็นตัวข้างในไปด้วย ตัวนี้ตัวหนอน ตัวนี้นะครับเพื่อนๆ ถ้าตัวนี้มีปัญหามันตัวย้ำก็จะมีปัญหาเหมือนกันครับตัวนี้มันจะมีสองแบบนะครับแบบอ่อนกับแบบแข็งนะแบบ เนี้ยตัวนี้มันแบบแข็งนะครับตัวนี้แต่ถ้าตัวอ่อนเนี่ยบางทีมันอาจจะตัวนี้มันจะตกลงมาได้ เวลาเราย้ำไปแล้วมันอาจจะมีปัญหา ถ้าสปริงตัวนี้มันเสียนะครับ ส่วนมากจะเป็นตัวหนอนนี่แหละถ้าไอตัวย้ำมันมีปัญหาสั่นแบบนี้หรือว่ามัน เนี่ยเวลาเราย้ำแล้วมันไม่ดีดขึ้นแบบนี้มันอ่อนเนี่ยครับสปริงตัวนี้มันอ่อนมันไม่ดีดขึ้นแบบนี้ นะเพื่อน นะ อาจจะเป็นสองตัวเนี่ยนะครับ ให้เพื่อนเช็คดูนะครับตัวนี้ตัวข้างในจะเป็นแบบยาว เห็นไหมเพื่อน
อ่ะเห็นแล้ว
จะมีตัวหนอนตัวนี้นะ เปลี่ยนได้เลยครับถ้ามันมีปัญหา
แล้วตัวยาวล่ะ
ตัวยาวต้อง ก็เหมือนกันนะถอดออกมาเช็คดูว่าถ้ามันเสียก็ต้องออกมาเปลี่ยน
เกี่ยวกับคันย้ำเหมือนกัน
กับคันย้ำเหมือนกัน นี่นะครับเพื่อนๆ สปริงตัวนี้ หัดก็จะมีส่วน แต่ถ้ามันมีปัญหาแก้สปริงแล้วฟันแล้วไม่หาย ตัวนี้เลยครับ จะเป็นเพราะตัวนี้เลยครับ มีเพื่อนๆมาดู ให้เพื่อนเปิดฝา จากออกมาเลยด้านหลังเนี่ย เดี๋ยวผม นี่ก่อน ใช้สองมือก่อนถึงจะเร็ว ส่วนมากถ้ามีปัญหาตัวย้ำมีปัญหาผมจะแกะตัวนี้ออกมาดูเลย
พูดเลยช่าง พูดประกอบเสียงเพลง
ข้างบ้านก็เปิดเพลงกันอยู่ เอาน็อตตัวนี้ออกมาให้หมดนะครับ ถ้าจักล็อกจากอะไรก็สามารถมาเช็คตรงนี้ได้เปิดฝาตัวนี้ได้นะครับ เวลาเราไม่ได้เย็บนานจากเก็บไว้นานๆเป็นปีแบบนี้ เนี่ยแล้วก็มาสีดน้ำมันเวลาจากล็อกนะครับสีดน้ำมันแล้วก็หมุนหัวจักรไปด้วยแบบนี้ นี่เลยครับปัญหาตัวที่ว่าตัวย้ำมีปัญหาเนี่ยจะมีกับ2น็อตตัวนี้นะครับ นี่ให้เพื่อนๆเวลาเราเย็บไปย้ำไปตัวนี้อาจจะหลวมออกมาเนี่ยนี่ตัวนี้อาจจะหลุดหลวมเนี่ยน็อตเนี่ยขันเข้าให้แน่นๆนะครับ เหมือนกันครับตัวล่าง ส่วนมากแล้วเราย้ำไปเห็นไหม แบบนี้ กดย้ำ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 ไปย้ำมาเนี่ยตัวนี้มันจะมีปัญหาเลย น็อตอาจจะคลายคลายคลายค่อยๆคลายทีนี้ทีนี้ทีนี้นิด ทีนี้เพื่อนๆอาจจะไม่รู้ไปซื้ออย่างอื่นมาใส่สปริงบ้าง ฟันบ้างเนี่ยเรียกช่างมาเขาก็จะมาเช็คดูตัวนี้เลยก่อนเพื่อน ถ้ามีปัญหา คันย้ำตัวนั้นนะครับ นะเพื่อนๆกลไกของจักรเย็บ ตัวนี้ผมจะอธิบายเพิ่มเติมนะครับ ตัวนี้เฟืองตัวนี้กับเจ้าตัวนี้ เวลาตั้งยากมากนะครับ ตัวนี้เป็นหัวใจสำคัญเลยของจักรเย็บเวลาตั้ง ได้กระโดดได้ขาดแบบว่าเปลี่ยนเข็มตั้งเปลี่ยนโรตารีใหม่อะไรก็ไม่หาย ตัวนี้เลยหัวใจสำคัญของเขาเลย ต้องมาตั้งตัวนี้ใหม่เลย เนี่ยพวกนี้ ของจักรเย็บเนี่ย พอเราขันน็อตเสร็จใช่ไหมครับ ก็ปิดฝาได้เลยครับ มีน้ำมันซึมออกมาจากรูด้วย ฝากพี่ๆเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็พี่ๆเพื่อนๆท่านไหน FC ท่านไหนอยากจะ support หรือว่าสนับสนุนช่อง YouTube ของพวกเราก็สามารถกด ปุ่มที่ว่าปุ่มขอบคุณครับผม จะมีแบบเหมือนกับส่งดาวอะไรให้กันนะครับ แล้วก็พี่ๆเพื่อนๆท่านไหนมีปัญหาจากเย็บผ้าจาก แซกจากโค้งอะไรเนี้ยมีปัญหาแบบไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปไว้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาหาวิธีแก้ไขให้พี่ๆได้ดูกันนะครับ บางทีผมก็ไม่มีอะไร คอนเทนต์แบบว่าจะทำให้พี่ๆเพื่อนๆดูก็อาศัยว่าพี่ๆเพื่อนๆส่ง คอมเมนต์มานะครับผมก็มาทำตามให้พี่เพื่อนๆดู <coughs> เวลาเราขันน็อตนี้เราจะขันแน่นทั้งหมดก่อนเลยไม่ได้นะครับต้องใส่ให้ครบทุกน็อตก่อน ไม่งั้นจะมีปัญหามันจะไม่ตรงในพวกน็อตอื่นๆ ต้องอย่าให้แน่นเกินน็อตที่เข้าก่อนนะ ก็มีพี่ FC ส่ง คอมเมนต์เข้ามาอยากให้ทำจากแบบโน้นแบบนี้นะครับแต่ผมก็ จะพยายามทำตามให้ได้ครบกับทุกคนนะครับ อาจจะนานเป็นอาทิตย์เพราะว่าผมต้องทำตาม ระดับพี่ๆถามกันเข้ามานะครับ คนไหนส่งเข้ามาก่อนผมก็จะทำให้ พี่ๆคนนั้นดูก่อนนะครับ เวลาขันไปนี้อันตรายนะครับเพื่อนๆจับไปด้วยนะครับเดี๋ยวมันจะทิ่มท้องตัวเองนะครับไขควง อันตรายมากเลย มันแหลมมันคม แล้วก็มันลื่นน้ำมันด้วยไงอยู่กับจักร ประมาทนิดเดียวไม่ได้ แล้วก็ตัวนี้ด้วยนะครับ ถ้าจะเช็คก็ให้มันครบหมดนะครับตัวนี้2น็อตนี้ คันย้ำตัวนี้ต้องพยายามเช็คอยู่ เป็นประจำนะครับ อย่าให้มันหลวมเด็ดขาด เรียบร้อย พี่ๆเพื่อนๆท่านไหนมีปัญหา จากเป็นแบบไหนก็ ส่งคอมเมนต์เข้ามานะครับ ผมจะได้ทำให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูกันนะครับ หรือว่าพี่ๆเพื่อนท่านไหนมี คำติชมคำแนะนำอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะครับผมยินดีรับฟังทุกเรื่องครับผม ครับสำหรับวันนี้ ฝากพี่ๆเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับผม